สวัสดีครับผม คืนนี้ทุกคนจะได้ฟังเรื่องผีหนึ่งที่มีชื่อว่าเจอดียามวิกาลในโรงงานผีสิงปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ ผมทำงานเกี่ยวกับการออกแบบให้กับโรงงานแห่งหนึ่ง แถวสมุทรปราการที่ทำงานของผมอยู่ด้านในสุดของตัวตึกสามชั้น ซึ่งยาวเหยียด เหมือนอาคารโรงเรียนห้องทำงานผมอยู่บนชั้นบนสุดคือชั้นสาม สภาพบรรยากาศรอบๆอาคารนี้หลายคนอาจเห็นว่ามันน่ากลัวจนชวนขนหัวลุกแต่ผมกลับชอบเพราะว่ามันสวยดี ตอนค่ำทุกคนจะกลับบ้านหมดเหลือแค่ยามกับภารโรง ไฟฟ้าบนตัวตึกก็เปิดอยู่แค่ตรงระเบียงไม่กี่ดวงมันเป็นช่วงเวลาที่หัวคิดผมมักจะแล่น ดังนั้นผมจึงมักอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เพียงลำพังบนตึกอันเวิ้งว้าง ห้องผมกว้างขวางใช่ย่อยเพราะไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนี่ครับเรานั่งทำงานกันหลายโต๊ะตอนกลางคืน ก็ดับไฟบางส่วนเปิดสว่างแต่ตรงที่ผมนั่ง เคยมีคนถามว่าทำงานคนเดียวดึกๆไม่กลัวผีเหรอ จะกลัวอะไรล่ะถ้าเขาหมายถึงผีแล้วก็ผมหัวเราะเลยโทษก็ไม่เชื่อว่าผีมีจริงซะอย่างแล้วจะต้องกลัวผีไปทำไมกัน ความลำบากลำบนของที่นี่มีอยู่ประการเดียวคือเวลาจะเข้าห้องน้ำทีก็ต้องเดินไปไกลตามระเบียงยาวไปลงบันไดทางสุดตึกโน่นเพื่อเข้าห้องน้ำรวมที่ชั้น สอง ยังนึกสงสัยว่าทำไมไม่สร้างที่ชั้นสามด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ส่วนมากผมขี้เกียจยิ่งถ้าต้องมาเข้าห้องน้ำทีผมก็จะรวบรวมข้าวของมาเลยพอเข้าเสร็จก็กลับบ้านเลย คืนหนึ่งขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับการออกแบบในจอฉับพลันก็มีเสียงเลื่อนเก้าอี้ดังครืดดะดะผมหันขวับไปดูไม่มีใครแม้แต่คนเดียว เอแล้วเก้าอี้มันเลื่อนได้ไงหวะ ความที่ไม่กลัวผีผมก็เพียงแต่แปลกใจนิดๆแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก แต่แล้วความรู้สึกมันบอกผมว่าในห้องนี้ไม่ได้มีแต่เราคนเดียว มันมีอะไรบางอย่างอยู่กับผมด้วยเหมือนกับมีใครบางคนอยากเล่นจะเอกับเราแล้วเขากำลังแอบอยู่ใต้โต๊ะยังไงอย่างนั้น ผมพลาจากจอคอมพิวเตอร์แล้วเดินมองไปทั่วทั่วห้องแอบนึกแบบขำๆว่าใครหนอมาเล่นตลกกับเราเวลาแบบนี้ถ้าจับตัวได้แล้วก็น่าดู แต่ทว่าหาจนทั่วแล้วกลับไม่มีใครเลยจริงๆความรู้สึกที่ว่าตอนนี้อาจไม่ได้มีเราอยู่ที่ตึกนี้คนเดียวยังติดแน่นเหมือนเดิม ผมไม่เคยรู้สึกเสียวสันหลังอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ทั้งที่ทำงานที่นี่มานับดูก็ตั้งหลายปีแล้วนะ แม้จะไม่กลัวแต่ก็หมดสมาธิเพราะมัวแต่หันหน้าหันหลังเหลียวมองอยู่นี่แหละ มันเสียววาบวาบที่ข้างหลังเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเราอยู่ ไม่เอาละคิดว่าเลิกดีกว่าวันนี้กลับบ้านก่อนแล้ว กันไม่มีอารมณ์ทำงานแล้ว ผมรวบรวมข้าวของใส่กระเป๋าหิ้วใบเก่งแล้วลุกขึ้นไปปิดไฟปิดประตู ตลอดทางเดินที่ทอดยาวของระเบียงเวลานี้ค่อนข้างมืดและก็ชวนหลอนอยู่เหมือนกัน แต่ผมชินเสียแล้วไม่ค่อยรู้สึกว่ากลัวอะไร ว่าแต่ใครนะเห็นหลังไวๆเดินอยู่ข้างหน้าลิบๆโน่น เขาอยู่ห่างผมไปเกือบสุดตึกเห็นได้ว่าเป็นด้านหลังของผู้ชายตัวสูงเดินโยกตัวหน่อยๆแบบวัยรุ่นเก่าๆที่ก้าวขาเนิบๆไม่เร่งรีบนัก ใครกันวะแต่รู้ว่าไม่ใช่ขโมยขโจรที่ไหนแน่ผมเดินเร็วๆจนเกือบจะเข้าใกล้ประชิดตัวใกล้พอจะเห็นเขาเลี้ยวลงบันไดไปอย่างช้าๆในขณะที่ผมก้าวตามลงไปติดๆจนอยู่ห่างเขาแค่ไม่กี่เมตร และเมื่อเขาเดินผ่านแสงสว่างของนีออน ก็เห็นชัดว่าเขาแต่งชุดของคนทำงานที่นี่ คงลืมของเลยขึ้นมาเอาของละมั้งผมคิดในใจ ชายหนุ่มที่ผมเห็นแต่ด้านหลังสักพักเขาเดินเลี้ยวเข้าห้องน้ำชายหายวับไป เอาละเดี๋ยวก็รู้หน้าตาว่าเป็นใคร ผมที่เดินตามมาติดๆก็เลี้ยวตามไปเพราะเวลานั้นก็อยากเข้าห้องน้ำเหมือนกัน ห้องน้ำที่เปิดไฟไว้ดวงหนึ่งโล่งว่างทั้งบริเวณอ่างล้างมือโถปัสสาวะผู้ชายที่เรียงรายเป็นแถวและห้องสุขาที่เปิดประตูไว้ทั้งสามห้องมันโล่งเปล่าเปลี่ยวไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเลย เป็นไปไม่ได้ในเมื่อตะกี้ผมเพิ่งเห็นกับตาว่าเขาเดินเข้าห้องน้ำก่อนหน้าผมแป๊บเดียวเองแท้ๆสมองหมุนติ้วม่านตะไลพร่ารู้สึกคล้ายวิงเวียนมีอาการคลื่นไส้หน่อยๆแล้ว ก็มีเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากที่ไหนสักแห่งในห้องน้ำนี่เสียงมันเบามากแต่ฟังออกว่าเป็นเสียงเด็กหนุ่มๆผมขนลุกซ่าไปทั้งตัวนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้ที่ผมกลัวผีขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจแบบนี้ ความกลัวทำให้ก้าวถอยหลังออกมาจากที่นั่นอย่างช้าๆหัวใจ เต้นโครมครามอุ้งมือทั้งสองข้างชุ่มไปด้วยหยาดเหงื่อปากคอแห้งผากแทบเป็นผงตึกนี้ไม่เคยดูยาวไกลแบบนี้มาก่อนเลย ผมต้องเดินอีกไกลมากฝ่าความมืดมาตามลำพังไปที่หน้าประตูโรงงานมันไกลจริงๆไกลที่สุด ในโลกแต่ละย่างก้าวมันทั้งหนักทั้งฝืดเหมือนขาผมจะเป็นอัมพาตกลัวว่าจะมีอะไรตามมาข้างหลัง จะร้องแรกแหกกระเชอก็ไม่กล้ากลัวสติแตกจะวิ่งก็ไม่กล้าวิ่ง แล้วในที่สุดก็มาถึงป้อมยามหน้าประตูขณะที่ยามกำลังคุยกับภารโรงอีกคนอยู่ที่นั่น พวกเขาเห็นสีหน้าผมก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นยามถามว่าขับรถไหวไหม ผมต้องบอกเขาว่าขอนั่งพักครู่ใหญ่ๆไม่มีใครหัวเราะผมหรอกครับเขาคิดว่าผมรู้แล้วซะอีกว่าเมื่อสองวันก่อนมีคนงานผูกคอตายที่ต้นไม้ข้างรั้วต้นไม้ที่ว่า ก็อยู่ถัด จากอาคารที่ผมทำงานนิดเดียว ที่สำคัญคือผู้ตายเป็นชายหนุ่มวัยแค่ยี่สิบต้นๆที่ว่ามาใช่เลยร่างที่ผมเห็นน่าจะเป็นคนเดียวกันแบบไม่ต้องสงสัย จริงๆ เรื่องการตายของชายผู้นี้เป็นที่เลื่องลือในโรงงานตอนนั้น และผมก็รู้ดีแต่ดันลืมซะสนิท ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ใช่คนกลัวผีแม้ประสบการณ์วันนั้น จะทำให้ผมเชื่อขึ้นมาจับใจเลยว่า ผีมีจริงแน่นอนก็ตาม